มีทอวตารร่วมกับมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการเปิดตัวโครงการอิ่มท้องอิ่มบุญต้อนรับเทศกาลกินเจสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ผู้พิการช่วงวิกฤตโควิด-19 เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะที่จะเป็นกำลังใจและช่วยเหลือให้ผู้พิการค่ะได้มีโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้ค่ะในช่วงวิกฤตโควิด-19 ล่าสุดค่ะบริษัทมิตรอวตารจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเนื้อจากพืชค่ะร่วมกับมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการค่ะได้เปิดตัวโครงการอิ่มท้องอิ่มบุญค่ะเพื่อต้อนรับเทศกาลกินเจ 2564 ที่กำลังจะมาถึงซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดจำหน่ายชุดอาหารเจพร้อมรับประทานในช่วงเทศกาลกินเจค่ะจะมอบให้กับมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการค่ะสำหรับโครงการนี้ค่ะจะช่วยส่งเสริมศักยภาพค่ะและพัฒนาทักษะด้านการทำอาหารของผู้พิการเพื่อให้ผู้พิการค่ะได้มีอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้พิการที่ยังขาดแคลนโอกาสต่างๆค่ะนอกจากนี้ค่ะภายในงานค่ะยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ค่ะประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการมาร่วมโชว์ฝีมือในการทำเมนูอาหารสุดพิเศษค่ะจากผลิตภัณฑ์เนื้อพืชมิตรอวตารอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจค่ะอยากช่วยเหลือสนับสนุนค่ะและเป็นกำลังใจให้กับผู้พิการสามารถสั่งจองอาหารได้ค่ะตั้งแต่วันที่ 19 กันยายนนี้เป็นต้นไปโดยสามารถสั่งจองได้ที่ Facebook มิตรอวตารค่ะและ LINE แอดมิตรอวตารค่ะ
นี้ผมว่ามันต้องเป็นความเมตตา นะฮะ จากทีม
ตา
มิตรอวตารนะฮะ
ครับ
เป็นความเมตตาของทีมมิตรอวตารที่มาเสนอโครงการนี้ นะฮะแล้วโครงการนี้มันก็เหมาะมาก สำหรับ คนพิการ นะฮะเพราะอย่างที่ผมบอกเนี่ยคนตาบอดในอเมริกาเนี่ยจะประกอบอาชีพร้านอาหารเป็นหลักเลยฮะ ซึ่งเมืองไทยก็ขายหวย นะฮะแล้วในหลายประเทศครับ คนพิการเนี่ยทำธุรกิจอาหารเนี่ยประสบผลสำเร็จดีครับ แล้วเราก็เคยฝึก คนพิการ นะคนตาบอดทำกาแฟทำอาหารเขาก็ไปเปิดร้านก็ประสบผลสำเร็จ คนหูหนวกไปเปิดร้านก็ประสบผลสำเร็จที่ถ้าเรามีอาหารสูตรดีๆเข้าไปช่วยอีกนี่นะ ผมว่าจะทำให้สามารถที่จะอัปเกรดตัวเองในการขายอาหารที่ ดีขึ้นไปได้เรื่อยๆไม่ใช่แบบพื้นๆอย่างที่ เห็นที่ร้านผม <laughs> พื้นๆ
สร้างต่อยอดนะครับผมแล้วก็เป็นการพัฒนานะครับตัว
ครับ
เมนูใหม่ๆอย่าง
ใช่
โครงการของมีทอวตารครับเราก็ต้องช่วยทางอาจารย์คือเราทางมีทอวตารเองเนี่ยก็คือได้ร่วมงานหรือว่าจริงๆก็คือเราได้ร่วมบุญกับทางมูลนิธิ มานานแล้วแต่ว่ามองว่าโครงการเนี่ยครับก็จะเป็นโครงการที่ต่อยอดและเสริมสร้าง
ครับ
อย่างน้อยๆนะครับในช่วงเทศกาลเจปีนี้มันก็ทำให้ หลายๆคนนะครับได้ตระหนักรู้แล้วว่าผู้พิการเองเนี่ยมีศักยภาพนะครับในการที่จะประกอบอาหารได้ก็คือโครงการนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับซึ่งในอนาคตทางมิตรอวตารมองว่าเราอยากจะทำโครงการร่วมกับทางมูลนิธินะครับที่ว่าให้คาเฟ่ยิ้มสู้หรือว่าทางเป็นหลักๆเลยคือการเสริมสร้างอาชีพของผู้พิการนอกเหนือจาก การทำอาหารเนี่ยก็จะมีการสอนมีอะไรเงี้ยในอนาคตต่อไปแต่ว่าเพียงแค่ว่าจุดเริ่มต้นโครงการนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ครับในเรื่องแรกว่าโอเคแคมเปญแรกก็เป็นแคมเปญในช่วงของช่วงเจปีนี้ที่จะมีการเอาสินค้าอาหาร plant-based นะครับมาประกอบอาหารนะครับโดยทางที่เราก็มีการสอนนะครับทางผู้พิการทำอาหารเจอาหารมังสวิรัตินะครับ plant-based ครับผม
ผมตั้งเป้าหลักพันไว้ฮะ นะฮะเพราะผมเชื่อว่า คนไทยนะฮะ พร้อมที่อยากจะ สนับสนุนให้คนพิการ มีงานมีอาชีพมีรายได้ นะฮะผมเชื่อว่า คนไทยที่ทราบเรื่องนี้ นะฮะแล้วยิ่งในช่วงโควิดคนพิการก็เดือดร้อน มากเป็นพิเศษกว่าคนอื่นนะฮะผมเชื่อว่าคนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจก็คงจะเข้ามาช่วยสนับสนุนสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนพิการโดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้โดยเฉพาะฮะเราเลยตั้งเป้าว่า เป็นพันเลยครับแต่ถ้าทำให้เป็นหมื่นได้นี้ผมต้องฉลองใหญ่เลยฮะ
เทศกาลเจปีนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด เนี่ยครับ19 เมนูนะครับโดยที่เราก็จะสั่งเป็นชุดอาหารนะครับเสิร์ฟนะครับในช่วงเทศกาล10 วันนะครับก็จะมี 2 ชุดก็คือ 20 มื้อกับ 30 มื้อนะครับสามารถเลือกคละกันได้ใน 19 เมนูที่เรามีนะครับก็ ชุด 20 มื้อเนี่ยครับอยู่ที่ 2,400 บาทนะครับแล้วก็ชุด 30 มื้อนี่อยู่ที่ 2,900 บาทนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์เรียนไปนะครับว่าแค่หลักพันชุดนะครับเราก็จะได้รายได้เข้ามาให้กับทางมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการเนี่ยก็เป็นหลักที่สามารถที่จะนำไปต่อยอดนะครับสำหรับอาชีพคนพิการได้อีกเยอะเลยนะครับสามารถที่จะสั่งนะครับชุดอาหารได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ไปนะครับจนถึงก่อนช่วงเทศกาลกินเจนะครับก็ สั่งได้นะครับทาง LINE แอดนะครับ @meetavatar นะครับหรือ Facebook มาได้นะครับที่ facebook.com/meetavatar นะครับหรือโทรหาเรานะครับ 028623331 นะครับหรือถ้าท่านใดสนใจสามารถที่จะสั่งผ่านทางมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการได้เช่นกันครับผม
ครับใครยังไม่เคยทดลองกินอาหารเจเชิญนะครับ เพราะเป็นความเชื่อที่มีมานานนะครับว่าช่วงเทศกาลเจกินอาหารเจจะ ได้บุญนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรากินอาหารเจในเทศกาลเจเราได้บุญแล้วยังได้ความอร่อยจาก อาหารของ มิตรอวตารครับ